เจ้าวันนี้เราจะมาทำแกงแคเนาะแกงแคเป็นอาหารเหนือนะเจ้าเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าส่วนผสมของแกงแคมีมาอย่างพ้อง น้องก็จะทำวิธีการทำแบบรวบรัดนะบ่มีอะอย่างเยอะแยะมากมายน้ำพริกน้องก็ไม่ได้ตำเอง อันนี้น้องน้องใช้เป็นน้ำพริกแกงเจ้า อันนี้ก็เป็นจีนงัวเจ้าหมักเรียบร้อยแล้วมะเขือเปราะ มะเขือพวงเจ้า บวบหอมเจ้า ผักระหรือชะอมเจ้ามะระเนาะน้องใจเป็นมะระจีนนะเจ้า เพราะว่าไปหาซื้อมะระขี้นกเปิ้นบ่มี ก็เลยใช้เป็นมะระจีนเจ้าใส่กระชายไปเห็นน้อยนะเจ้า อันนี้เป็นกระชายขาวหั่นท่อนพริกขี้หนูสวนลูกผงปรุงรสเจ้าใจประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาก็หนึ่งช้อนชาเจ้าอันนี้ก็จะเป็นข้าวคั่วเจ้า น้องชอบใส่ข้าวคั่วใส่มากใส่น้อยแล้ว แต่เขาใส่นักเปิ้นก็จะนืดนะเจ้า แต่ถ้าเขาใส่นิดหน่อยเปิ้นก็จะหอม ถ้าจะให้ดีต้องใจเป็นข้าวคั่วใหม่ๆ น้ำมันปลาสองช้อนโต๊ะคั่วพริกแกง น้ำตรงนี้ก็คือประมาณ สามร้อยห้าสิบมิลลิลิตร จริงๆแล้วเวลาเราแกงผักอะเจ้า มันจะมีน้ำของผักออกมาทีหลังเขาก็บ่ต้องใส่นักแบบอันนั้นน้ำมันจะเยอะไปมันจะบะล้ำเนาะจะใส่ น้ำมันลงไป น้ำพริกแกงลงไปคั่วเนาะ เราก็วิธีการ จีนลงไป <coughs> ขออภัยค่ะ เนาะ ใส่น้ำลงไปเลย มะเขือลงไป มะระลงไป มะเขือพวงลงไป บวบลงไป ใส่ดอกแคลงไป กระชายลงไป หม้อไว้สักประมาณห้านาทีเจ้า เปิดกันดีกว่าค่ะ ว่าผักเขาเริ่มสุกแล้วนะคะมะเขือมะเขือเขาก็เริ่มสุกแล้วก็ ใส่ผงปรุงรสลงไป แล้วก็น้ำปลา จิ้มด้วยนะเจ้าหัวเปิ้นจะแบบ เดี๋ยวเปิ้นจะเค็มเกินเนาะ ค่ะคลุกคลิกคลุกคลิกแต่ถ้าไผ่ชอบน้ำเยอะก็ใส่น้ำลงไปแหมได้เจ้า นี่คือชะอมเพื่อความหอม พริกขี้หนู เราใส่ข้าวคั่วเรียบร้อยเราก็ปิดไฟเราก็จะเสิร์ฟเลยเจ้า แกงแคจีนเนาะ อืม จำกัน รสชาติอาหารทางเหนือนะเจ้า มันจะบ่หวานเนาะเปิ้นจะแบบใส่หวาน รสชาติออกจะเค็มแล้วก็เผ็ดเจ้า แต่ถ้าไผชอบหวานก็ใส่น้ำตาลลงไปให้น้อยก็ได้เจ้า เราจะกินกับข้าวเหนียวเนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรากินกับข้าวเหนียวจะต้องมีความเข้มข้นหน่อยเจ้าลำ แกงแคคือแกง สปะ